ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาทุกท่านมาเยี่ยมมาชมนะครับวัวเลือดร้อยนะครับ มาดูกันว่าวัวอย่างที่เป็นเลือดร้อยมูลค่าเยอะๆอย่างเงี้ยครับอย่างตัวนี้ล่าสุดนะครับ ผมอยู่ที่มิตรเชียงยืนฟาร์มนะครับผมก็มูลค่าต้องบอกว่า สี่ล้านเลยนะครับผมอ่าสี่ล้านตัวละล้านกว่าตัวละสองล้านอยู่ที่นี่นะครับ แล้วทีนี้มาดูกันว่าวัวตัวละอ่าสี่ล้านสองล้านตัวละล้านกว่าเนี่ยการให้อาหารเนี่ยที่นี่ให้ยังไงนะครับ อยู่ที่มิตรเชียงยืน ฟาร์มนะครับผมนี่ถ้าใครอยากจะมาเยี่ยมมาชมนะครับ ซึ่งตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เป็นช่วงเกือบเกือบหกโมงเย็นนะครับผมนี่ พอดีได้มีโอกาสแวะเข้ามาที่มิตรเชียงยืนนะครับ ก็จะเก็บสาระความรู้ไปฝากทุกๆท่าน เช่นเคยนะครับผมอ่ะนี่แหละมาดูกันนะครับสำหรับวัวเลือดร้อยนะครับ ผมที่นี่ก็คือเอามา เพื่อที่จะทำ ไอ วี เอฟ นะครับนี่ สำหรับในเรื่องก่อนการให้อาหารนะครับ ผมที่นี่ก็จะมีตามที่เห็นนะครับ ก็จะมีฟางนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับ ผมมีฟางมีข้าวโพดหมักนะครับ แล้วก็มีอาหารข้นนะครับ ผมแล้วก็จะมี นี่นะครับนี่ เกลือแร่เสริมนะครับ ผมนี่นะครับ ก็การให้อาหารอยู่ที่นี่นะครับ ก็ให้เหมือนวัวทั่วไปนะครับ อ่า นี่นะครับก็ให้เป็นเช้าเย็นนะครับ ซึ่งปริมาณอาหารนะครับ จากการที่สอบถามได้พูดคุยกับเฮียนุชนะครับผมซึ่งตอนนี้เฮียนุชติดแขกติดลูกค้าอยู่ฝั่งโน้นนะครับแกแกบอกว่า เนี่ยนะครับการให้อาหารก็จะมีฟาง ข้าวโพดหมักแล้วก็อาหารข้นพวกนี้นะครับ ก็ให้เช้ากับเย็นนะครับ ซึ่งปริมาณนั้นนะครับ ก็จะเฉลี่ยต่อตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สิบกิโลต่อวันต่อตัวนะครับ นี่ก็จะให้แบบนี้เลย ก็จะมีหญ้าแพงโกล่าเสริมนิดหน่อยนะครับ ช่วงกลางคืนจะบอกว่างั้นนะครับ อ่ะนี่นะครับ ส่วนโปรแกรมอื่นๆนะครับ ผมก็จะมีถ่ายพยาธิบ้าง ก็จะปีละสองครั้ง แล้วก็อ่า พวกวัคซีน lumpy skin พวกนี้นะครับผมนี่แหละแล้วก็การจัดการคอกก็ต้องบอกว่าวัวระดับนี้ก็การจัดการคอกก็ไม่ต้องห่วงครับผมนี่บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับก็นี่แหละครับผมก็จะมี มุ้งกันยุงกันแมลงนะครับ นี่ อ่านี่ก็คืออ่าพวก แม่ตัวอ่าให้ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่แหละถ้าใครสนใจอยากจะมาเยี่ยมมาชมก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ทุกวันนะครับ นี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผมนี่ มูลค่าก็ ตัวละล้านสองล้านตัวเอ่ออย่างตัวแรกเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตัวละสี่ล้านเลยทีเดียวก็ จะนำมาเจาะไข่เพื่อที่จะทำ ไอ วี เอฟ นะครับถ้าใครสนใจก็ ติดตามทางมิตรเชียงยืนฟาร์มไว้ได้ครับผมส่วนเบอร์โทรศัพท์ผมก็จะเอาไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับนี่นะครับ ก็ให้ เช้าเย็นสองรอบแค่นั้นนะครับ นี่ก็ถึงจะมีมูลค่าสูงการให้อาหารก็ไม่ได้แตกต่างจากวัวพื้นบ้านวัวอะไรทั่วไปนะครับก็ให้มันเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาตัวใหญ่เขาอาจจะกินเยอะกว่าวัวทั่วไปแค่นั้นเองนะครับ ดูนะครับ อ่ะนี่เลย อันนี้ช่วงเย็นๆหน่อยไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับผมพวกภาพพวกอะไรพวกนี้นะ นี่ มาดูกันเลย โอ้อย่างลูกค้าก็เข้ามาเยี่ยมมาชมที่ฟาร์มอยู่ตลอดนะครับผมมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อ่ะนี่แหละมันก็จะกินอยู่อย่างนี้ครับตอนเย็นๆครับผม นี่ อ่ะมีหญ้าไอ้มีอ่ะเนี่ยครับฟาง ครับผม อ่า เห็นนะครับ นี่ ซึ่ง วัวที่เจ้าของวัวเอามาฝากเพื่อทำการเจาะไข่อยู่ตรงนี้นะครับก็นี่แหละก็สามารถดู วัวตัวเองผ่านกล้องวงจรปิดทางมือถืออยู่ที่บ้านได้เลยนะครับผมนี่ นะครับ ในส่วนใครที่เอาวัวมาเจาะไข่ตรงนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าดูแลนะครับผม นี่นะครับ นี่ รางอาหารแล้วก็ พวกรังให้น้ำนะครับนี่แหละครับการให้อาหารก็คืออย่างเช่นที่เป็น ข้าวโพด ที่เป็น ข้าวโพดหมักพวกนี้นะครับผมก็คลุกเคล้ากับอาหารข้นให้เลยนะครับส่วนในเรื่องของก็จะมีพรีมิกบ้างนะครับพรีมิกก็ ตัวหนึ่งก็จะประมาณช้อนหนึ่งช้อนแกงเราเนี่ยนะครับผมก็ผสมคลุกเคล้าใส่ตรงนี้เข้าไปเลยเนี่ยครับรวมทั้งอาหารข้นพวกนี้ก็คลุกเคล้าไปเลยนะครับ อ่า นี่นะครับผม ไม่แน่ใจว่าตัวนี้กี่กิโลนะครับผมที่เป็นน่าจะหนึ่งกิโลนะครับอย่างเฮียนุชบอกอาหารข้นนะครับผมก็คลุกเคล้าใส่ตรงนี้เลยนะครับ นี่คือส่วนผสมก็ เหมือนวัวทั่วๆไปครับ นี่ นี่มาดูกันเลยแล้วก็ฝั่งด้านขวาของผมนี่นะครับก็จะเป็น วัวที่เป็น แม่ ตัวแม่ตัวรับนะครับผม หรือว่าแม่อุ้มบุญนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูสักแป๊บหนึ่งนะครับฝั่งด้านนี้นะครับผม นี่ นี่นะครับตอนนี้บรรยากาศเย็นๆนะครับกำลังให้อาหารวัวอยู่เลยเนาะพวกนี้ก็จะเป็นพวกอ่า นี่นะครับแม่ตัวรับนี่ต้องบอกว่าที่นี่เยอะมากเลยนะครับ หลายร้อยตัวเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่มีเฉพาะคอกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูไปดูฝั่งโน้นนะครับผม พวกนี้แม่ตัวรับนะครับผมอย่างก่อนที่จะทำการ ฝากไข่หรือว่าวางตัวอ่อนนี่ก็จะมีทางอาจารย์นะครับเขาจะมาตรวจเลือดตรวจอะไรพวกโคพวกนี้ ทุกตัวนะครับผมเพื่อเก็บเป็นข้อมูลไว้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาทัวร์เลยแล้วกันคลิปนี้เนาะ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกอีกคอกหนึ่งที่บางตัวก็ติดท้องแล้วนะครับผม ก็มีการ ฝากตัวอ่อนแล้วก็ติดท้องแล้วด้วยนะครับนี่ก็จะมีหลายคอกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็นนู่นพวกแปลงหญ้าแพงโกล่าหญ้าเนเปียนะครับนี่คือบรรยากาศตอน เย็นๆนะครับผมนี่ พวกแม่ตัวรับพวกนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังกินอาหารเหมือนกันเลยนะครับ อ่านี่ดูที่ข้าวโพด นี่นี่คือข้าวโพดหมักทั้งหมดเลยนะครับคิดดูว่าวัวสี่ห้าร้อยตัวเนี่ย อ่าวันวันหนึ่งกินอาหารเยอะแค่ไหนนะครับผมนี่ นี่นะครับ อาหารก็เหมือนกันเลยครับนู่นฟางอยู่ในคอกครับ อาหารข้นครับผม นี่แหละ เดี๋ยวพาเดินดูเลยนะครับ นี่ ใครอยากจะเยี่ยมชมก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับที่มิตรเชียงยืนฟาร์มหรือมิตรเชียงยืน ไอ วี เอฟ Center นะครับผม อ่ะ นี่นะครับเยอะเลยนะครับผม นี่ ตัวนี้ก็พวกนี้น่าจะติดท้องหมดแล้วนะครับ อ่ะ นี่ ผมจะเดินเร็วๆนะครับจะได้เห็นวัวเยอะๆเลยนะครับผม นี่นู่นนะครับ นี่ อ่ะนี่นะครับ อ่ายังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม Boonchoo Channel ครับผมซึ่งแม่ตัวรับนี่ก็จะมีทั้งอ่าชาโรเล่ที่เป็นลูกผสมนะครับผมแล้วก็เป็นวัวฮินดูบราซิลก็มีนะครับเป็นอ่าวัว อ่าบรามันลูกผสมก็มีนะครับผม อ่าแล้วก็จะมีวัวนม บ้างนะครับ นี่ การให้อาหารตอนเย็นนะครับ อ่ะนี่ นู่นเยอะเลยนะครับผม ดูนี่ฝั่งนี้ก็จะมีการขยายคอกไปอีกเรื่อยๆนะครับผมซึ่งวัวที่เป็นแม่ตัวรับนี้ไม่ใช่มีเฉพาะแค่นี้นะครับผมก็จะมีนู่นฝั่งโน้นก็จะมีอีกหลายร้อยตัวเลยทีเดียวที่เป็น โกดังสีขาวๆนู่นนะครับผม อ่านี่ นี่พวกนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าฝากหรือยังนะครับพวกนี้เออ นี่ไม่รู้ว่าฝากตัวอ่อนหรือยังนะครับพวกนี้เยอะเลยนะครับที่นี่ อ่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางเฮียนุช กับทางจันมงคลเนี่ยก็จะอ่า ทำการ เก็บ หาแม่วัวนะครับผม วัวสาวๆสดๆหรือให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับผมเพื่อที่จะนำมาเป็นแม่ตัวรับนะครับนี่พวกนี้ก็อยู่คอกด้านนี้แล้วก็ฝั่งโน้นก็กำลังจะก่อสร้างมาอีกนะครับผมเพื่อรองรับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่สนใจในเรื่องวัว ไอ วี เอฟ นะครับผมให้เพียงพอเพราะว่าตอนนี้ยอดสั่งจอง ไม่ว่าจะเป็นพวกแม่ติดท้องพวกนี้ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับยอดจอง อ่ะนี่นะครับรอบเย็นๆอาหารก็จะเป็นเนี่ยครับ นี่ หญ้านี่คือส่วนน้อยมากเลยนะครับให้แค่ตอนคืนนิดเดียวเองนะครับผมก็จะมีลูกวัวนมนะครับมาเลี้ยงเพื่อที่จะเป็นแม่ตัวรับครับผม เนี่ย วัวฮินดูบราซิล ลูกผสมนะครับแล้วก็มีวัวชาเล่ลูกผสมนะครับผมนี่ พวกนี้นะครับ นี่คือเตรียมไว้แล้วนะครับผมใครสนใจก็อย่างที่บอกครับเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาเดินชมพาเดินทัวร์เลยแล้วกันนะครับ อ่ะนี่นะครับฝั่งนี้เนาะ พวกนี้น่าจะฝากติดไปแล้วหลายตัวเลยนะครับ อ่ะ นี่ นี่นะครับ นี่ฟางวันวันหนึ่งโอ้โหใช้เยอะมากเลยทีเดียว เนาะ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น ลูกผสมหรือเลือดร้อยไม่แน่ใจตัวใหญ่มากน่าจะเป็นเลือดร้อยที่เอามา เตรียมการเจาะไข่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตัวนี้นี่ เดี๋ยวจะพาเดินดูฝั่งนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ กองฟางเยอะมากนะครับผมอยู่ฝั่งนู้นก็มีอีกนะครับ อ่านี่แปลงนี้ก็จะน่าจะเป็น อ่านี่นะครับแปลงหญ้า ของทางมิตรเชียงยืนนะครับผมอ่า นี่ ก็จะมีเนเปียแล้วก็แปลงหญ้าแพงโกล่าครับผมอันนี้คือบรรยากาศเย็นๆใกล้จะมืดแล้วนะครับผมก็ ยังไงก็ถ้า คลิปดูมืดๆก็ ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมนี่ แล้วก็มีแพะด้วยนะครับมีโรงเรือนแพะด้วยนี่ นี่นะครับ บรรยากาศยามเย็นก็ มีโอกาสมาแล้วถ่าย บริเวณนะครับโดยโดยรอบ ไปฝากทุกทุกท่านนะครับผม นี่ นี่นะครับ นี่เยอะเลยนะครับ เห็นไหมอ่า นี่นะครับผมเยอะเลย อ่านี่ เนี่ยฝั่งคอกด้านนี้ก็จะเป็นกำลังก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็ฝั่งโน้นอีกนะครับผม อ่า นู้นด้านโน้นนะครับที่เป็นโกดัง วัวหลายร้อยตัวเลยนะครับตรงนั้นนะครับผม โน่น นะครับนี่คืออาณาจักรของมิตรเชียงยืนฟาร์มนะครับ อ่า นี่ นี่นะครับที่นี่ก็เยอะเลยนะครับนี่ วัวไม่ใช่น้อยเลยนะครับตรงนี้ นี่แหละ ต้นตำรับวัวขุนนะครับผมก็มาสู่การทำวัว ไอ วี เอฟ นะครับ นี่สายแฟนซีก็มานะครับ ดูเลยนะครับผม อ่ะบรรยากาศยามเย็น นี่ ดูเลย อ่ะ อ่ะ นี่แหละครับ นี่กำลังก่อสร้าง อ่านี่ ซึ่งบริเวณรอบๆก็จะมีคลองน้ำใครมาที่นี่ได้กินปลาแน่นอนครับผมนี่เต็มเลย นี่นะครับ นู่น ที่เป็น นั้นก็วัวหลายหลายร้อยเลยทีเดียวนะครับ อ่ะยังไงก็ขอจบขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะมันจะมืดแล้วผม ครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามพร้อมกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับ Boonchoo Channel ก็ขอพาทัวร์พาชมไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับมิตรเชียงยืนฟาร์มครับผมก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชร วัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องวัวเพชร สูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง